สวัสดีค่ะพี่น้อง มาอีกแล้วค่ะพี่น้อง พี่น้อง ข่อยสิเฮ็ดลาบปลาตองเนาะค่ะพี่น้อง ลาบปลาตองหรือลาบปลากรายเนาะค่ะเนาะ ลาบเหนียวๆ เนาะ นี่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวใส่พี่น้องเบิ่งเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง นี่คือปลากรายเนาะ ซื้อแบบขูดมาเรียบร้อยเนาะค่ะพี่น้อง อันแบบขูดเองก็มีมันหน่อย ก็เลยเอาไปซื้อแบบอยู่ตลาดแบบเขาขูดแล้วมาเนาะ อันตำนะพี่น้อง เหนียวเหนียว ข้อยก็สิค่อยเฮ็ดเนาะพี่น้อง ให้ข้อยตำก่อนเด้อ มันสิยาวโพดเนาะ ยาวโพดยาวเหลือก็บ่ไหว ผู้เบิ่งก็โอ้ ไม่ไหวนะคะ ยาวเกิน เอาพอดีพองามเนาะจ้ะเนาะ ค่ะพี่น้อง เครื่องปรุงก็คือลาบทั่วไปเด้อค่ะเด้อ คือลาบทั่วไปเลย ก็มีนี่ล่ะ หอมนี่ล่ะค่ะ แต่ว่าเติมมาด้วยข่าเนาะ ข้อยสิเอาข่าใส่ ข่าเนี่ยเฮาสิซอยเอาก็ได้ ถ้าเป็นข่าอ่อนเฮาซอย แต่ว่าข่อยละตำเอา มันจั่งแหลกดีนะพี่น้อง ตำเอาเด้อพี่น้องเด้อ มันจั่งแหลก หรือว่าผู้ใดมักอยากยำ ยำ ยำกรุบกรุบก็ซอยเอาก็ได้นะ แต่ว่าข่อยนะตำเอา หอมก็มี นี่แหละค่ะ ต้นหอม ใบสะระแหน่ ผักชี ใบเลื่อย แล้วก็หอมซอยเนาะค่ะ ก็มีข้าวคั่ว บักพริกป่นเนาะ ลาบ เครื่องลาบเลยล่ะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวข้อยสิตำอันนี้ใส่กันเนาะจ้ะเนาะ น้อง น้ำต้ม น้ำต้มปลาร้านะคะ ใส่ปลาร้า ใส่ปลาร้าหรือปลาแดกลงไป ใส่ปลาแดกหรือปลาร้าลงไป ก็ใส่เกลือลงไปหน่อยนึงเนาะพี่น้อง ต้ม ต้มเนาะ เพื่อที่จะเอาไปคนเนาะ ให้มัน แต่ว่าพี่น้องอย่าเอาไปใส่เทิงแบบฮ้อนๆ เด้อค่ะ ให้มันพออุ่นนี่จั่งเอาไปใส่ พวกบ้านนอกก็สิเอาถิ่มไว้ให้มันพออุ่นเนาะค่ะเนาะ สักก่อนเดี๋ยวปลาเฮาไปคนมันสิสุกเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย และทางที่ดีเนาะพี่น้อง ก่อนเฮาสิตำปลาน่ะ เฮาต้มแล้วเฮาเทไอ้น้ำปลาร้าฮ้อนๆ เนี่ย ใส่ถ้วยไว้ให้มันเย็นจักหน่อยนะพี่น้องเนาะ มันจั่งแซ่บ อุ่นแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ข้อยก็สิตักใส่เลยค่ะพี่น้องค่ะ บ่แม่นฮ้อนเด้อค่ะ อุ่นๆ เนาะ คนประมาณนี้นะพี่น้อง ตำ ใช้เวลาโดนเติบเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ใช้เวลาโดนเติบ โดนพอสมควรอยู่ นานพอสมควรนะคะพี่น้อง เติมน้ำไปเรื่อยๆ เนาะ เติมไปเรื่อยๆ นะพี่น้องเนาะ แต่ผู้ใด ค่ะ เอา คนนะพี่น้องเนาะ คนไปทางเดียวเด้อค่ะ อย่าคน อย่าคนกลับไปกลับมา คนวนไปทางเดียว ไผถนัดทางใดก็คนไปทางนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ขอเวลาคนด้วยนะคะพี่น้องเนาะ พักไว้ก่อนมันสิยาว น้ำเขาก็เติมไปเรื่อยๆเด้อค่ะพี่น้องเด้อเติมไปเรื่อยๆ จนมันเหนียวเนาะค่ะเนาะ ใส่เกลือลงไปเนาะค่ะพี่น้องอย่าใส่หลายเลยมันสิเค็ม เนาะค่ะ เพราะว่าเขาสิใส่พวก น้ำปูน้ำปลาอยู่นั่นนะพี่น้อง สิบ่เผ็ดไว้อะ
ใส่ไปอีกจ้ะ
สิมาใส่มันบ่เผ็ดไปแล้ว
มันบ่ปานใด
ปิดหรอบ่
ปิดแล้ว ฮะเผ็ดบ่
เอาซิม บ่เผ็ดจักเม็ดซื่อๆอยู่ข้าวคั่วกับว่าพันพ่อ นัวยัง
ยัง
ยัง ต้องใส่แบบ
พอใส่ผักมันก็เสียหาย
ต้องใส่ผักมันสิจืดไปหลาย
เอ๊ะ งั้นใบมะกรูดใส่ได้เลยนะ
อีหยัง
ใบมะกรูด
อีหยัง
กับผักชีลาวสักหน่อยหนึง
อีหยังแก้ว ปลาเนาะก็เลยใส่
พอพอ สีเริ่มน่ากินละค่ะ เห็นบ่จ้า ว่าข่าหน่อย ข่าหน่อย
ข่าหน่อย
จะว่าจะกินข่าบ่
ได้แล้วเนาะ
ได้
ข่าหน่อย ได้แล้วล่ะ
บ่
เขาสิใส่อีกบ่ ให้อีกต้องครกมาตำเด้
ใช่ไหม ล้างแล้วบ่ครก หั่นออกก็ได้ตัว
มันบ่ค่อยเผ็ดเด้
บ่
อืม
คือเรา พริกป่นเบิดแล้วบ่ ใส่เบิดติล่ะ ถ้าบ่เผ็ดก็ใส่เบิดโลด ใส่เบิด โรยเครื่องลาบลงไปค่ะ เครื่องลาบเนาะจ้ะ เครื่องลาบก็มี หอมแดง ผักชีต้นหอม ผักชีใบเลื่อยเนาะ จ้ะ สะระแหน่โรยลงไปจ้ะ ไอ้เฮ็ดยามใดข้อยก็มักเนาะมักกินเนาะจ้า โอ้ยได้5 นาทีอุ้ยเกิน5 นาทีเยอะไป
แซ่บๆค่ะพี่น้อง ใส่เครื่องลงไปเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะเนาะ บาดนี้ข่อยก็สิ ข่อยลืมปิดกล้อง บาดนี้คลิปหนึ่งก็สิแบบบ่ได้พากย์แล้วได้พากย์อยู่ดอกแต่ว่ามีเสียงพากย์สองพากย์เลยค่ะพี่น้อง <laughs> น้องสะใภ้เขา เพิ่นเฮ็ดคลิปเลี้ยวนำเนาะเพิ่นก็มาถ่ายเอาเนาะ บาดนี้ ซิมเบิ่งแหน่แซ่บบ่ ใส่เครื่องเรียบร้อยแล้วไผมักขัวก็เอาไปขัวบาดนี้จ้ะ
อ่ะชิมชิมเราจะชิมสด
ลองชิมดูซิอร่อยไหม แซ่บบ่ เออนี่อร่อยหรือไม่อร่อยเออ
อร่อย
อร่อยแล้วเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวค่อยพักคลิปแป๊บนึงด้วยค่ะมันยาวยาว เอจะเอาไปขัวเนาะอันนั้นอันดิบนะแบ่งไว้แล้วหน่อยนึง เนาะค่ะพี่น้อง นี่จะเอาไปคั่วเนาะค่ะเนาะ พี่น้องกำลังขัวเนาะค่ะเนาะ ขัวพี่น้อง เปิดๆแล้วค่ะพี่น้องเนาะ ไปแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะพี่น้องตักใส่จานบาดนี้เนาะ ไปแล้วเรียบร้อยนะพี่น้องเนาะสิประมาณนี้สุก สุกคักๆค่ะพี่น้องจ๋าเนาะค่ะ ค่ะคลิปนี้ก็สิได้ลาพาจากไปแล้วนะคะพี่น้อง นี่ลาบปลาตอง เสร็จสับเรียบร้อยเนาะ ครัวแล้วเรียบร้อยนะพี่น้องจ้าค่ะพี่น้องให้พี่น้องอยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนมีเงินมีทองใส่ลำลำรวยๆคิดสิ่งใดสมปรารถนาทุกอย่างเด้อค่ะพี่น้องเนาะ ไปละค่ะใกล้สิฮอดปีใหม่เนาะใกล้แล้วใกล้แล้วพี่น้อง ไปละจ้าสวัสดีค่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่แล้วจ้าพี่น้อง